วันนี้เราจะมาทำคลิป random ในหัวข้อที่ว่า คุณกำลังจะมีศัตรูทางด้านความรักเข้ามา คุณกำลังจะมีศัตรูหัวใจเข้ามาในชีวิต เราก็มาเริ่มกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอรหัง ทิพพจักขุวิโสทายิ อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิ อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิ ก็เริ่มกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ หอคอยพังทลาย อสูรจะไล่ฟันนกฟลามิงโก้ ปลาดาวและลูกๆ อสูรทั้งสาม ความตาย พระจันทร์หม่น นางเงือก พญาปูเกี้ยวคู่รัก ไข่อีสเตอร์ งู พญานาค นางพญาผึ้ง เด็ก เด็ก นอนฝันร้าย คนที่พยายามจะแย่งคนรักของรักกับคุณเนี่ย เขาจะพบกับความพ่ายแพ้ เพราะในแถวของเขาเนี่ย มีทั้งเดทแล้วก็ทาวเวอร์ คนที่พยายามจะมาเป็น คู่แข่งทางความรักของคุณเนี่ย เขาจะประสบภัยเกี่ยวกับอุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บ คนคนนี้เขาเกลียดคุณมากเลยนะเหมือนกับเขาเห็นคุณมีอะไรแล้วเขาก็อยากจะมีแบบที่คุณมีอ่ะ คนคนนี้จิตใจเหมือนปีศาจ ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเป็นพวกไม่ค่อยจะมีตังค์ แล้วก็เป็นคนที่ มีแนวร่วมอยู่3คน คนที่พยายามจะมาเป็นศัตรูแย่งชิงคนรักของท่านนี้เขาจะมีเพื่อนอยู่3คน เป็นแนวร่วมที่ว่า เขาต้องการที่จะแย่งคนรักของคุณน่ะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วก็ดวงเขาตกหนักมากเลยนะได้ไพ่เดทเนี่ยชีวิตเขา ย่ำแย่ตกต่ำ คนคนนี้เขาจะพยายามทำทุกอย่างอะเพื่อ แย่งชิง คนรักของคุณน่ะไม่ได้ด้วยเล่ห์ ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ ก็เอาด้วยคาถา ส่วนคนที่คุณรักเขาเนี่ยคนคนนี้เขาก็ ถูกหลายคนนินทาว่าร้ายทำให้ตัวเขาเสียชื่อ บุคคลผู้นี้เนี่ยนะ เขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงคดีความ แต่ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่สมหวังในความรัก หาเงินเก่ง มีพญานาคคุ้มครองเนี่ย คนคนนี้มีพญานาคคุ้มครองแต่จะมีปัญหาเรื่องคดีความ ถูกนินทาว่าร้าย มีคนอยากจะแย่งคนรัก ของคุณ ไอคนที่มันอยากจะแย่งคนรักของคุณเนี่ย น่าสงสารมากเลยนะเหมือนกับว่าแบบ ชีวิตเขาแย่ยิ่งกว่าคุณอีกอะ ชีวิตคุณอะไม่แย่เท่าไหร่หรอกเพราะว่า มันมีคนพยายาม อยากจะแย่ง ของรักของคนอื่น แย่งคู่ของคุณแย่งคนรักของคุณแย่งแฟนของคุณเนี่ยโดยที่ว่า แฟนคุณเขาไม่เล่นด้วย เนี่ยมันได้ Tower เลย เนี่ย Tower เนี่ยก็คือว่า ดวงเขาตกหนักมาก ส่วนผู้ชายเนี่ยก็โดนนินทาว่าร้ายว่านอกใจเมียนะ ส่วนตัวคุณเนี่ยก็มีพญานาคคุ้มครอง และคุณเป็นคนที่ขี้หึงมาก ตัวคุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การปกป้องคุ้มครองดวงชะตา คุณเป็นคนที่ขี้หึงมาก แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยทำเอาคุณกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยแหละ คุณเป็นคนที่รักลูกมาก ดวงของคุณเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าในอดีตอาจจะเคยทำแท้งมาก่อน ในอดีตเนี่ยคุณอาจจะเคยทำแท้งมาก่อน หรือไม่ก็เลี้ยงพวกกุมารทองรักยม ตัวคุณน่ะอาจจะเคยทำแท้งหรือไม่ก็เลี้ยงพวกรักยมกุมารทอง คุณน่ะนอนฝันร้ายทุกคืนเลยนะ คุณเครียด คุณคิดมาก คุณกลัวว่าผู้ชายอ่ะเขาจะไม่รักคุณแล้ว แต่จริงผู้ชายเขารักคุณมากนะ เนี่ยเขารักคุณมาก คุณเป็นคู่รักพญาปูเกี้ยวของเขาเลย เขาเองมีของขวัญอยากจะมอบให้คุณด้วยซ้ำไป คนคนนี้มีของขวัญอยากจะมอบให้คุณเขาว่ารักคุณมาก ตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องคดีความ มีปัญหาเรื่องชื่อเสียงอยู่ แต่คนคนนี้มีพญานาคคุ้มครอง บุคคลผู้นี้มีพญานาค มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ส่วนผู้หญิงที่แบบพยายามจะแย่งชิงคนรักของคุณเนี่ย เขาจะพบแต่ความอับอาย ความพ่ายแพ้ ความชอกช้ำและกำใจ เอาละค่ะ เราก็มาดูกันต่อนะคะ เรามาดูแถวของคุณก่อนนะคะ คุณได้ปืนใหญ่โจรสลัด คุณได้ use of technology คุณพร้อมรบ คุณได้ภูเขาไฟระเบิด แสดงว่าคุณนี่ร้อนระอุแล้วล่ะ คุณได้ไพ่การตั้งครรภ์ ทีนี้เรามาดูแถวของผู้ชายกันนะคะ หรือแถวของเพศตรงข้าม ได้ไพ่เด็กค่ะ ได้ไพ่เรือ ได้ไพ่นักมวย ได้ไพ่สมุนไพร ทีนี้เรามาดูแถวของมือที่สามนะคะ มีบาดแผลในหัวใจ เป็นคนธรรมะธรรมโม มีคนอุปถัมภ์ ได้ไพ่สงคราม คำแนะนำได้ไพ่ชาวไร่ชาวนา คนเลี้ยงควาย ได้ไพ่ผู้หญิงซึมเศร้า คุณมีเกณฑ์เรื่องการตั้งครรภ์เข้ามา คุณมีเกณฑ์เรื่องการตั้งครรภ์เข้ามา ตัวคุณตอนนี้อารมณ์เดือดร้อนระอุมาก คุณโมโห คุณโกรธ คุณทำงานกับคอมพิวเตอร์ คุณเตรียมพร้อมและที่ว่าจะลบ คุณพร้อมลบ คุณทำงานกับคอม คุณโกรธมากเลยนะ ภูเขาไฟกำลังจะระเบิด คุณมีเกณฑ์กำลังจะเป็นแม่คนด้วย หรือกำลังจะเป็นพ่อคน คนรักของคุณเนี่ยเขาก็เป็นคนรักเด็กนะ เขาเดินทางบ่อย เขาเป็นคนที่ชอบเอาชนะ เป็นคนที่แบบใจสู้ ตัวเขาเองอะตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพต้องไปหาหมอ สามีของคุณตอนนี้เขากำลังเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ต้องไปหาหมอ ส่วนผู้หญิงที่พยายามจะเข้ามาเพื่อแย่งสามีของคุณเนี่ย เขามีปมด้อยในวัยเด็กเนี่ย Children Trauma เนี่ยก็คือมีปมด้อยในวัยเด็ก เขาเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมนะ หรือไม่ก็เป็นพวกแบบชอบดูดวง ชอบไปหาหมอดู ชอบไปหาร่างทรง ตัวเขาเองอะตอนเนี้ยก็เหมือนกับว่าจะมีโอกาสดีในเรื่อง การงานเข้ามา คนคนนี้เป็นคนชอบสร้างศัตรูกับคนอื่น คำแนะนำเนี่ยคือคุณอย่าพยายามคิดมาก ให้อยู่กับธรรมชาติทำงานไปจะดีกว่า เพราะว่าคนคนนี้ เขาคิดว่าตัวเองอ่ะสวย เขาคิดว่าตัวเองอ่ะมีดี เขาคิดว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถแย่งของรักของคนอื่นได้ ซึ่งเขาคิดไปเอง ไม่ได้หมายความว่าคนหน้าตาสวย จะสามารถแย่งผัวของผู้หญิงขี้เหร่ ไม่ได้หมายความว่าโอ้ผู้หญิงขี้เหร่จะต้องแพ้ผู้หญิงที่สวยกว่า พอมีผู้หญิงที่สวยกว่ามาแย่งแฟน แล้วกลายเป็นว่าผู้ชายอ่ะจะไปหลงชอบคนสวย และทิ้งเมียทิ้งลูกมันไม่ใช่ ถ้าให้พูดตามหลักคือคนคนนี้เหมือนเขามีปมด้อยอะไรในใจสักอย่างอ่ะ สมัยเป็นวัยรุ่นอาจจะเคยเจอผู้ชายฟันแล้วทิ้งอ่ะ เขาก็เลยกลายเป็นคนมีปมด้อยอ่ะ เหมือนตัวเองเนี่ยเคยโดนแย่งของรักอ่ะ ก็เลยแบบพยายามที่จะไปแย่งของรักจากคนอื่น เนี่ยได้ไพ่หมอฟัน แสดงว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่แบบ ชอบความเจ็บปวดทรมานอ่ะ ดูเหมือนเขาจะเป็นคนธรรมะธรรมโมด้วยนะ เนี่ยเป็นคนที่แบบชอบความทรมาน เป็นคนที่แบบชอบเข้าวัดทำบุญนะคนคนนี้ เขาก็เป็นคนที่มีความรู้เป็นระดับครูบาอาจารย์ คนคนนี้เป็นคนที่ชอบเข้าวัดทำบุญแต่เป็นคนที่ ชอบสร้างปัญหาให้ตัวเอง หรือไม่ก็ชอบที่จะใบเนี้ยเขาเรียก victim คือเป็นเครื่องมือทรมานนักโทษใช้อันเนี้ยถอนฟันอันเนี้ยถอนเล็บ เหมือนคนคนนี้เขาต้องการที่จะ กลั่นแกล้งคุณน่ะ เขาถือว่าตัวเองมีความรู้ด้วยนะ ทีนี้เรามาดูผู้ชายนะผู้ชายได้ไพ่โจรสลัด ได้ไพ่คาวบอย ได้ไพ่ adventure เหมือนผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนที่มีศัตรูเยอะเขาเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบผจญภัยตอนนี้ผู้ชายคนนี้เขามีศัตรูเป็นพวกเนี่ยคาวบอยแล้วก็โจรสลัด ตอนนี้คนคนนี้กำลังทะเลาะกับพวกชั้นต่ำอยู่ เขามีปัญหากับพวกโจรพวกขโมยพวกกุ้ยพวกนักเลง จุดประสงค์ของเขาเนี่ยคือเขาต้องการที่จะแก้ปัญหาชีวิตส่วนตัวให้มันราบรื่นเพราะเขากำลังมีปัญหาอยู่ ส่วนตัวคุณเนี่ยได้ไพ่จัตติ คุณกำลังจะมีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารสัญญานะ ได้ไพ่จดหมาย อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับข้อกฎหมายเกี่ยวกับภาษี แล้วก็ได้ไพ่ขี้เมา ตัวคุณเองอะตอนนี้เครียดมาก ช่วงนี้คุณอะดื่มเหล้าจัด อาจจะเล่นยาดื่มเหล้าอะไรอย่างเงี้ยคุณกำลังเครียดคุณก็เลยดื่มเหล้าหนักตอนนี้คุณกำลังมีปัญหา ตอนนี้คุณกำลังมีปัญหากับพวกนักเขียนนักข่าว นักเขียนนักข่าว มีปัญหาเรื่องคดีมีความเครียด กินเครียด กินเหล้า กินเหล้า กินเหล้าเมายาเนี่ย คนกินเหล้าเมายามีปัญหากับพวกนักเขียนนักข่าว สามีของคุณเหมือนเขามีปัญหากับพวกนักเลงอันธพาลอยู่ โอ้โหเป็นไฟไหม้เลยแสดงว่าช่วงนี้ดวงเขาตกหนักมาก ทางเนี้ยเขาก็มีปัญหากับตำรวจอยู่เหมือนกันนะ เขาเป็นคนที่มีความลับเยอะ สามีของคุณคนรักของคุณตอนนี้กำลังมีปัญหากับคนที่เป็นโจร คนที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คนที่แบบชอบเอาเปรียบ บทสรุปตัวคุณช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับน้ำท่วมบ้าน ฝนตกหนัก คำแนะนำนะคะ มาดูคำแนะนำ คำแนะนำเนี่ยคุณต้องระวังตัวนะ เพราะว่าทางฝ่ายคนนี้เขาต้องการที่จะลงโทษคุณ เล่นงานคุณ กลั่นแกล้งคุณ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ